เพื่อรายงานความคืบหน้าให้คสช.รับทราบโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับหรือว่าวิปสปช.วันชัย สอนศิริบอกว่าวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการประสานงานประกอบไปด้วยตัวแทนสปช.สนช.ครม.และคสช.ครับเพื่อร่วมกัน รายงานความคืบหน้าการทำงานนะครับการประสานรวมไปถึงการหารือให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ในการทำงานของแม่น้ำห้าสายนะครับให้รวดเร็วกระชับฉับไวซึ่งจะมีการประชุมในวันพุธที่สองและสี่ของทุกเดือนเพื่อนำแนวทางในการปฏิรูปรวมถึงผลความคืบหน้าในการทำงานของคณะกรรมาธิการทั้งหมดของสปช.นะครับรายงานต่อที่ประชุม รองนายกวิษณุเครืองามได้พูดถึงกรณีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับที่จะมีสวมาจากการแต่งตั้งทั้งหมดจะเป็นการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลและคสช.หรือไม่ว่ากรณีสวมาจากการแต่งตั้งทั้งหมดนะครับประเทศไทยเคยมีมาแล้วและเคยมีสวมาจากการเลือกตั้งและสวระบบผสมเช่นกันซึ่งไม่ได้แสดงอะไรที่ดูเหมือนว่าเป็นการสืบทอดอำนาจของคสช.และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ครับเพราะว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่กระบวนการแต่งตั้งจึงไม่สามารถสรุปได้นะครับว่าเป็นการสืบทอดอำนาจของคสช.หรือไม่ รองนายกวิษณุบอกด้วยนะครับว่าส่วนสวที่มาจากการเลือกตั้งก็จะมีข้อครหาอีกแบบหนึ่งเช่นสภาผัวเมียหากคิดกระบวนการเลือกตั้งไม่ให้มีความซ้ำซ้อนในเรื่องคุณสมบัติไม่ให้มีสามีภรรยาอยู่คนละสภาก็จะเป็นการปิดช่องโหว่นี้ได้นะครับและในฐานะที่คุณวิษณุนั้นเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลด้านกฎหมายก็รู้สึกพอใจนะครับกับการทำหน้าที่ของกรรมาธิการยกร่าง เพราะว่าทำงานได้เร็วที่ผ่านมาก็ทำงานไปเดือนครึ่งแล้วนะครับร่างรัฐธรรมนูญผ่านไปแล้ว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้หลักการหลายอย่างที่คณะกรรมาธิการยกร่างเขียนขึ้นมานั้นก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปถึงแม้ว่าบางจุดจะขัดแย้งกันอยู่ก็ตามครับ สำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ไม่ให้กกต.จัดการเลือกตั้งหรือว่าระบบการเลือกตั้งแบบใหม่นะครับจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคตรองนายกบอกว่ากรณีไม่ให้กกต.จัดการเลือกตั้งกรรมาธิการยกร่างระบุ ว่าเดิมไม่เมื่อไม่ให้กกต.จัดการเลือกตั้งและทำให้เกิดปัญหาดังนั้นจึงเชื่อว่าเมื่อมีคณะกรรมการจัดการเลือกตั้งแล้วจะไม่เกิดปัญหาครับซึ่งพอรับฟังได้เพียงแต่ประเทศไทยยังไม่เคยทดลองใช้ระบบนี้มาก่อนครับ